โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะ ตอนนี้ก็อยู่กับผม อาร์ต สตูดิโอ กับเกม Minecraft Java Edition นะ บนมือถือของพี่อาร์ตเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเล่นต่อจากคลิปที่แล้วกันนะครับผม ซึ่งจากคลิปที่แล้วพี่อาร์ตได้ไปเล่นนอกรอบมานะครับผม เราจะไปทำคอกแกะกันนะครับผม พอดีพี่อาร์ตไปเจอคอกแกะมาแล้ว แล้วก็เตรียมของ เตรียมรั้วไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปวางรั้วเสร็จเราจะไปล่อเจ้าแกะกันนะครับผม โอเค กระโดดทำไมวะเนี่ย อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราเดินไปพื้นที่นะฮะ พี่อาร์ตไปเล่นนอกรอบมาฝั่งกันนู้นนะ ฝั่งกันนู้นเลยนะครับ ไปเจอเจ้าแกะมา คือไปสำรวจพื้นที่มาเล็กน้อยนะครับผม โอเค หวัดดีบรรดาเจ้าวัวทั้งหลายนะครับ เออ พี่อาร์ตได้ไปล่อมาสองตัวขังไว้แล้วแหละ แต่ขุดหลุมไว้เล็กเกินไปนะ ทำให้มันตายแล้วมันหญ้ากินไม่พอนะครับผม นี่นะ ยังค้างอยู่เลยสองตัว โอเค เป็นว่าเดี๋ยวเรามา ไม่ต้องเคลียร์แล้วกัน เดี๋ยวหญ้ามันจะไม่มี เจ้าตัวเขียวๆนั้นมาทำไมวะเนี่ย โอเค อย่าเพิ่งสนใจนะ ทำไว้ริมน้ำ เดี๋ยวเราวาง สิบห้า บล็อกเหมือนเดิมนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สิบสี่ ห้า นะฮะ โอเค ปึ๊บ สาม สี่ ห้า เจอหรือเปล่าวะ ห้า นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นั่นไง โอ้ พูดถึง เกือบไป เกือบไป ล่อมันลงในน้ำดีกว่า ง่ายดี เฮ้ย ที่อย่างนี้แล้วมองไม่เห็น มาลงมาลงมา เรียบร้อยปล่อยให้มันระเบิดในน้ำนะ เราจะได้ไม่เป็นอันตรายนะครับผม โอเค เราไปวางอันนี้กันต่อ เดี๋ยวเจ้าแกะหายหมดนะ เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย <laughs> เท่าไหร่แล้ววะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลืออีกห้าบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม ดีนะเอานี่มา สี่ หลงชิบหาย
ข้อมูลที่พบนะ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ชึบโอเคเรียบร้อยนะครับผม โอเคนับไปเจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด วีด เราต้องไปตัดวีดกันนี่หว่า ต้องไปเก็บวีดอีกรอบนะเดี๋ยววิ่งไปเลย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะผม ยาวไปหรือเปล่าไม่รู้ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อาร์ตตัดต่อก็ได้นะผม เพราะเราไม่ได้ stream สดนะผม โอเคเดี๋ยวเราเก็บวีดไปสักเท่าไหร่ดีวะสองกอก็น่าจะพอมั้ง ปึ๊บปึ๊บ ปลูกคืนปลูกคืนโช โชโช โอเคเดี๋ยวสิบสี่เมล็ดนี่เดี๋ยวเราเก็บไว้ล่อไก่นะครับผม ในคลิปต่อไปนะยังไม่เจอไก่เลยแต่ว่า ไก่แกะอยู่ไหนแล้วมา ตัวแรกเข้าคอกก่อน มาเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวเราไปล่อเพิ่มนะผม ทางฝั่งกระโน้นเลยนะครับ เจอแล้วหนึ่งตัวไกลๆนู่นนะ เจอเจ้าเขียวอีกอะ ทำไมมันมีตลอดเลยวะเนี่ย เดี๋ยวสำรวจตรงนี้นิดนึงนะครับผม จะมีเพิ่มหรือเปล่า เกิดสักฝูงหนึ่ง อะไรกันครับนี่ แกจ๋ายูโฮยูโฮ ตอนเล่นนอกรอบทำไมเจอ โอเคเจอหนึ่งตัวละ ฝูงเองไปไหนหมด เออ เอาไหนวะ มาเร็ว จุบ มาเร็วดิ ไปไหมไปไหม ไปไหมมามามา เดี๋ยวเราจะล่อเจ้าแกะไปคอกของเรานะ มาเร็ว พาไปหาพวกพวกมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผม กว่าจะข้ามคลองได้โอ้โห พระอาทิตย์ก็จะตกแล้วเร็วๆ มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวจะให้กินมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เอาออกมาหมดเวรกรรม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นั่นไงมืดแล้ว จัดไปตายตายตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอุ้ยอุ้ย มามาเข้าอย่างไวเลยอย่างไวเลย ดูดิมันจะเข้ายังไง ไม่ต้องคู ไม่ต้องคู เจอดาบพิฆาตโชว์ ดาบพิฆาต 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 ทำการป้อน ทำการป้อนปุ๊บ โอเคนะครับคิดว่าเดี๋ยวคลิปนี้คงต้อง ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Youtube นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ อุ้ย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 โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย